ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพระอังคารซึ่งเป็นตนุลักษณ์ไปแล้วแล้วก็ดาวพระฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระเสาร์นะคะดาวพระเสาร์เนี่ยจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีเมษอย่างไรบ้างนั้นก็มาฟังจากอาจารย์ดารวรรณเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ชาวเมษนะคะจากตอนที่แล้วนะคะคือได้งานนะคะท่านที่รอคอยงานมีความมั่นคงเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้ท่านอดทนทำไปเนื่องจากพระเสาร์จะให้คุณท่านเนี่ยไปจนถึง2ปีครึ่งก็คือวันที่1มีนาคม2566นะคะและเสาร์เนี่ยก็ยังโคจรต่อเนื่องไปที่ภพลาภะอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านอดทนอย่าออกจากงานนะคะท่านที่มีโอกาสดีๆมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องงานหรือในเรื่องการริเริ่มลงทุนทำเกี่ยวกับที่ดินการเกษตรเกษตรกรรมของรีไซเคิลต่างๆนะคะงานที่ต้องออกแรงใช้แรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กว่าผลดีจะออกจะเป็นในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีธาตุดิน
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านอดทนหน่อยและขณะนี้เนี่ยดาวเสาร์เองเนี่ยโคจรพักถอยหลังเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะในเรื่องการงานของท่านเกิดการชะลอตัวเกิดขึ้นการตกลงนะคะในเรื่องการทำงานกับลูกค้าคู่หุ้นส่วนหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับงานเนี่ยอาจจะชะลอตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ให้ท่านอดทนเพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะวันที่ 28 กันยาเนี่ยดาวพระเสาร์โคจรเดินหน้า
ค่ะ
ในราศีมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังวันที่ 28 เนี่ยการงานที่ท่านได้ตกลงหรือกำลังคิดริเริ่มที่จะทำอะไรเนี่ยก็โคจรเดินเขาเรียกว่ามีความคืบหน้าเนี่ยเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอีก 2-3 วันเองนะคะให้ท่านอดทนหน่อยตัวท่านน่ะเหนื่อยนะคะแต่ก็ต้องใจอกใจเย็นนะคะอาจารย์รอเวลานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรอเวลานะคะเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่โคจรใช้ระยะเวลาราศีก็2 ปีครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เมื่อสถิตอยู่ตรงนี้นะคะก็ช่วงนี้เกี่ยวกับภพกรรมะหรือการงานเนี่ยท่านก็อาจจะต้องแบกภาระรับภาระเกี่ยวกับเรื่องงานเหนื่อยหน่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จได้
ใช่ค่ะ ประสบความสำเร็จ
นะคะก็ตามที่อาจารย์ดาวันท่านบอกไว้เมื่อสักครู่นะคะ
นะคะ ค่ะ
อาจารย์เราคุยกันเรื่องดาวพระเสาร์แล้ว
ค่ะ
ดาวที่เป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระเสาร์ก็คือดาว
ดาวพระราหูค่ะ
พระราหูเนี่ยท่านก็มีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพลาภะตอนนี้
ค่ะ
ลาภะตอนนี้โคจร ย้อนจักรไปที่ราศีพฤษภ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นภพกระดุมพระจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะลาภะกระดุมพระภพเรือนดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพระราหูเนี่ยให้คุณนะคะในเรื่องการหมุนเวียนในเรื่องการเงินการทองรับผลรายได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่อย่าลืมว่าพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎเกณฑ์ของท่านโหราจารย์ท่านได้ให้ไว้นะคะว่าเป็นกฎพระราหูค้นทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ราหู2 4 ซ้ำแทรกซ้อน12กรณีนี้อยู่ในภพการเงินนะคะก็คือเป็นภพสุญญาพหะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะมีรายจ่ายด้วยแต่ท่านก็มีให้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะต้องหมุนเงินมากหน่อย แต่ก็มีเงินเข้ามาให้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็ใช้เงินตามอารมณ์ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
มาตรฐานพระราหูเป็นนิจนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ที่ท่านได้นะคะ ก็ได้มาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงกับโฉงฉาง ต้องรอพระราหูเนี่ยมีกำลังนะคะ
ค่ะ
ที่ในราศีที่ถูกธาตุกันนะคะก็จะให้คุณมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
พระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องงานเกี่ยวกับการหาเงินเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวกับวงการบันเทิงเกี่ยวกับแสงสี เกี่ยวกับผับบาร์หรืองานกลางคืนยังไม่ค่อยดีแต่ท่านก็มีโอกาสที่จะหาเงินได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราหูจะค้นทรัพย์ท่านไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 เพราะฉะนั้นในเรื่องการบริหารรายจ่ายให้ท่านวางแผนให้ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้ราหูในภพที่สองเรียกว่าราหูค้นทรัพย์หรือล้วงทรัพย์นะคะมีมากก็จ่ายมาก
ใช่
มีเยอะก็จ่ายเยอะนะคะเพราะฉะนั้นราหูนี่พร้อมที่จะล้วงพร้อมที่จะควักนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะที่อาจารย์ตะวันบอกแล้วราหู2 4 2 32เนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
เตรียมวางแผน
เตรียมวางแผน
จัดระบบระเบียบการเงินให้ดีแล้วก็จะไม่โดนล้วง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะไม่โดนล้วง แต่ยังไงก็แล้วแต่อิทธิพลดาว
นะคะ ค่ะ
ทำเพื่อหน้าตา เพราะฉะนั้นบางท่านนี่ควักเงินเพื่อที่จะ
ค่ะ รักษาหน้าตาตัวเอง
รักษาหน้าตาตัวเอง เพราะว่าเป็นภพสุญญาพหะนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อยู่ดาวใดก็ตามนะคะเมื่อสถิตภพที่สองหรือเรียกว่าสุญญพาหะนะคะเพราะฉะนั้นดาวองค์นั้นก็ท่านครูอาจารย์ท่านเปรียบไว้ว่าเปรียบเสมือนเชือกที่ร้อยไว้ที่จมูกโคนะคะพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ
พร้อมที่โดนชักจูง
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะควักเงิน
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะล้วงเงิน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ดาวันต้องเตรียมตัว
ต้องเตรียมตัว
จ่ายเงินนะคะแต่ได้มาเยอะก็จ่ายเยอะ
ได้มาเยอะจ่ายเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นวางแผนระบบระเบียบนะคะตอนนี้คือต้องจ่ายเงินแน่นอนยังไงก็ต้องจ่าย
ใช่ค่ะ แน่นอน ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ได้มาเยอะตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะได้รับผลประโยชน์ได้รับความสำเร็จ
ได้รับความสำเร็จหรือคิดอยากจะลงทุนนะคะ อยากหาเงินหาทอง เพราะว่าพระราหูเนี่ย
ได้ง่าย
ใช่ค่ะ พระราหูเนี่ยเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา พอไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาจากเรือนลาภะด้วยเนี่ย
ค่ะ
มีคนชักชวนให้ไปร่วมลงทุน
แล้วจะร่วมไหมคะ
ก็ยังไม่ควรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่ะ
เนื่องจากเป็นนิด
เนื่องจากเป็นนิจ คือทำได้นิดๆหน่อยๆนะคะให้ศึกษาให้ดีนะคะ
ก็ต้องรอก่อน
รอก่อนนะคะ
นะคะ วางแผน
ใช่ค่ะ
จัดระบบระเบียบ
จากระบบระเบียบ
ให้ดี
ใช่ค่ะคือ
ตอนนั้นลุยได้
ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าเมษเนี่ย เดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะทับลักษณ์
ค่ะ
มฤตยูเข้าภพการเงิน
จะสวนทางกันเลยทีนี้
จะส่วนทางการทีนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็ในเรื่องธุรกิจล้วนๆเลยค่ะอาจารย์นะคะ
ทีนี้ก็จะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เล่นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเราไปต่อตาดาวมฤตยูนะคะ
ค่ะ
มฤตยูก็เป็นดาวเขาเรียกว่าอากาศธาตุนะคะเป็นดาว แห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวรวดเร็วรุนแรงฉับพลันเขาเรียกว่า
ค่ะ
เป็นเลขกลมๆเลขศูนย์
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะซึ่งเป็นภพลาภะนะคะตอนนี้มาทับลัคนาเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2559 เมษเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเนื่องจากพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะฉับพลันฉับไวไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องสภาพแวดล้อมในเรื่องที่อยู่อาศัยในเรื่องการทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้เป็นจุดที่ดีถ้าท่านได้เปลี่ยนนะคะท่านจะประสบความสำเร็จนะคะมฤตยูเนี่ยให้คุณในผลในเรื่องเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในเรื่องออนไลน์ในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะในเรื่องนวัตกรรมต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีการปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องทิศทางการทำมาหากินในวิถีชีวิตเนี่ยนำนวัตกรรมเข้ามาใช้ท่านจะประสบความสำเร็จบางท่านเนี่ยได้เข้ามาในวงการโหราศาสตร์ก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่ามฤตยูเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ลี้ลับด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือในจุดที่ดาวพระมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรคฉะนั้นเนี่ยชาวเมษเนี่ยจะป่วยนะคะป่วยแบบหาสาเหตุไม่เจอนะคะป่วยแบบน่ารำคาญหรืออาจจะเจอเกี่ยวกับภัยเชื้อโรคนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดระบาดนะคะชาวเมษต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะและในขณะนี้เนี่ยพระมฤตยูเนี่ยโคจรพักถอยหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆหรือโรคภัยไข้เจ็บอาจจะชะลอตัวแต่ประมาทไม่ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งพระมฤตยูเนี่ยจะพักเนี่ย1ราศีนะคะ
ค่ะ
พักครั้งหนึ่งเนี่ยใน1ปีเนี่ยใช้เวลาถึง5เดือน
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ยจะพักไปจนถึงวันที่12มกราคมเลยเพราะฉะนั้นในช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ย
ระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังนะคะเป็นพิเศษค่ะ
เป็นพิเศษ นะคะถ้าไม่ระมัดระวังอันตรายแน่นอน
อันตรายแน่นอนนะคะในเรื่องภัยเชื้อโรคที่มองไม่เห็น
ค่ะ
นะคะซึ่งมฤตยูเนี่ยจะทำผลกับชาวเมษเนี่ยในเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยไปจนถึงวันที่8กรกฎาคม
ค่ะ
2565 หลังจากนั้นเนี่ยชาวเมษเนี่ยมีเฮนะคะก็คือหมายถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ
ค่ะ มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่ามฤตยูก็เข้าพบการเงินของท่านนะคะ
นะคะ ค่ะ นะคะก็ตอนนั้นก็มาว่ากันนะคะ
มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เราไปต่ออีกองค์เลยค่ะอาจารย์ชอบองค์ไหนคะศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าไหมคะ
ค่ะ ศุกร์เจ็ดได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ
ค่ะ
ภพที่สองกระดุมพระเมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็บอกไปแล้วนะคะกระดุมพระแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ
ไปแล้วค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เล็งลัคนาเกิดจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะกระดุมพระมาอยู่ปัตตานีเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะต้องบอกก่อนว่าตามมาตรฐานก็ได้เงินจากคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานแต่เมื่อนะคะท่านอาจารย์โหราจารย์เนี่ยท่านได้ให้ไว้ว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ท่านอย่าได้คาดหวังนะคะในเรื่องการเงินการทองกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนของท่านในเรื่องความรักนะคะช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาแต่ท่านอาจจะยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่หรือคู่ครองอาจจะทำความลำบากใจให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจจะ คาดหวังมากเกินไปและท่านไม่ได้ดั่งหวังนะคะแต่ในเรื่องการเงินการทองก็ยังพอมีให้ใช้จ่ายเข้ามาอยู่นะคะแล้วก็ปัตตนิเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้มีคนเข้ามานะคะ
เยอะแยะ
เข้ามาคือเรียกว่าเกษตรนี่แน่นอนแล้วก็อาจจะมากกว่าหนึ่งด้วยก็ท่านที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังให้ดี
จะได้คู่ซ้อน
ใช่ค่ะท่านที่อาจจะได้คู่เพิ่มแต่ท่านที่ยังไม่มีคู่มีคู่เข้ามาในช่วงนี้ก็ยังต้องระวังค่ะอาจารย์เพราะว่าพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ภพปัตตนิเนี่ยไม่นานนะคะ
จะได้คู่เพิ่ม ค่ะ
แล้วก็ในวันที่31วันที่3ตุลาคมนะคะพระศุกร์จะยกเข้าภพมรณะ
ค่ะ
ไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
ผละออกจากท่านหรือไปจากท่านในช่วง
อาจจะเลิกกัน
ใช่ค่ะ3 ตุลาคม
คบกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง
สั้นๆ
เข้ามาเพื่อความชุ่มฉ่ำหัวใจ
เท่านั้น ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องการเงินการทองเนี่ยช่วงที่ดาวศุกร์ไปตกภพมรณะเนี่ย
นะคะ
มาตรฐานนะคะเป็นปรเกษตร
ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวัง
เสียหาย
แล้วไปเล็งกับพระราหูอีกระวังโดนหลอกเงินนะคะอาจารย์
นั่นแหละ โดนหลอกโดนเสียเนื้อเสียตัวแน่นอนนะเวลานั้นนะคะแต่ช่วงตอนนี้ระยะเวลานี้อีกหลายวันในช่วงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าท่านใดนะคะเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษก่อกวยได้ตอนนี้นะคะขอเงินได้ขอเงินก่อนนะคะตอนนี้นะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์เมื่อเล็งลัคนาเกิดก็เรียกว่าเป็นพินทุบาทพินทุบาทก็คือจุดเสียจุดช้ำจุดรั่วจุดหมองนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ครูอาจารย์ท่านบอกว่าระวิ
ภูมิมะ
ทั้ง
ทั้งโสรานะคะปัญจแก่ลัคนา
พุธเก้า
ค่ะ
จันทร์กับชีวา
เป็น8
ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะคะเพราะฉะนั้นก็ศุกร์เล็งลักนะคะก็จะ เขาเรียกว่าเป็นทุบาทพินทุบาทเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องความรักอาจจะ ถูกหลอก
ถูกหลอกคาดหวังเสียใจ
อาจจะ คาดหวังเยอะ
ใช่ค่ะ
เสียใจ
เสียใจ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะให้คนอื่นมาหลอกหลอกเขาเสียก่อนดีไหมอาจารย์
<laughs> คือตอนนี้อยู่นิ่งๆดีกว่านะคะเราไป
อยู่นิ่งนะคะ เขาเรียกว่าเอาความสงบสยบความวุ่นวายนะคะ
บริหารในเรื่องการเงินการทอง ใช่ค่ะใช่
ค่ะอาจารย์เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเอาต่ออีกองค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวองค์นี้อาจารย์ชอบเลยเพราะว่าเหมือนอาจารย์พระจันทร์
ค่ะ
อาจารย์ชอบไหมคะ
ค่ะ
พระจันทร์ดีไหม2 วันครึ่งองค์อื่นดีกว่าอาจารย์องค์ไหนดีคะ
ตอนนี้เนี่ยดาวพระพุธนะคะที่จะต้องเตือนค่ะ
ดาวพระพุธตอนนี้โคจรสถิตที่ราศีกัน
ค่ะ
ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารมีทั้งคู่ศัตรูคู่วิชาการเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ช่วงนี้นะคะชาวเมษนะคะท่านต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดการเจรจาการสื่อสารการปะทะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเนื่องจากมีดาวคู่ศัตรูนะคะและดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ
ค่ะ
ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ
กับบุตรบริวารกับลูกน้องนะคะต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็กับเพื่อนด้วยเพราะพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ขณะนี้พระพุธนะคะโคจรถอยหลังนะคะแต่มาตรฐานดีเป็นเกษตรและมหาอุดแต่สถิตที่ภพอริเป็นเกษตรระมัดระวังคำพูดจะก่อให้เกิดศัตรูเกิดขึ้นนะคะแต่ท่านสามารถผ่านพ้นไปได้ถ้าท่านมีสตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพุธเนี่ยจะถอยหลังนะคะไปจนถึงนะคะ
ค่ะ
วันที่4ตุลาคมวันที่4 ตุลาคมเนี่ยเดินหน้าและพุธดับวันที่28
ค่ะ
29 กันยายนนี้ซึ่งวันนี้25แล้วเพราะฉะนั้นในเครื่องมือสื่อสารอินเทอร์เน็ตออนไลน์นะคะการเจรจาตกลงสัญญาสำคัญสำคัญควรเลื่อนออกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีรอพระพุธเนี่ยย้ายราศีวันที่30ตุลาคมไปอยู่ที่ราศีตุลเป็นภพปัตตนิก็จะดีอยู่กว่าอยู่ภพอริค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ บางท่านนะคะ โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารอาจจะหายได้รับความเสียหาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีวีเสียโทรศัพท์เสีย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องซ่อม
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่
ใช่ค่ะ
ข้อมูลหรือว่าความลับอะไรต่างๆตรงนี้รั่ว
รั่วไหล
ไหลได้
นะคะโดนแฮ็กนะคะโดนกลั่นแกล้งต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
ประมาณนี้ นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ดาวพระพุธ
ใช่ค่ะ
นะคะเกี่ยวกับการสื่อสาร
การสื่อสารการเจรจาตกลงทำสัญญาสำคัญสำคัญควรเลื่อนออกไปก่อน
ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอาจารย์วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราทั้งสองนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะและก็ดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวขอฝากข้อคิดคำคมไว้นิดนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
คือคิดดีทำดีเทพเทวาคุ้มครองนะคะคิดร้ายคิดชั่วเรื่องใดก็จะสะท้อนกลับไปสู่ผู้นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดดีทำดีอาจารย์แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกชาวราศีนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วก็ขอกราบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ แล้วก็ขอกราบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะเคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มาแผ่วผ่านขอให้มีเงินทองเป็นถุงเป็นถังนะคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ขอให้โชคดีมีความสุขพบกันเสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ